ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย คนเราที่จะประสบผลสำเร็จนี่เป็นเรื่องยากนะ ต้องสะสมมันนานเป็นระยะเวลายาวนาน มีมหาเศรษฐีท่านหนึ่ง เริ่มต้นจากนี้สำเพ็งใกล้ๆสำเพ็งใกล้ๆวัดตึก เมื่อก่อนอยู่ห้องแถวเล็กๆ พี่น้องทั้งหมด7 คน มีหน้าที่ขาย ก๋วยเตี๋ยวบ้าง ขายของหลายๆอย่าง โดยคุณพ่อเป็นคนขาย ทำอย่างนี้เป็นประจำ ส่งลูกเรียน กว่าจะประสบผลสำเร็จใช้ระยะเวลายาวนาน อาแปะขาย ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวแคะ อาอีภรรยาของท่าน ก็มีหน้าที่ในการเย็บสบง เย็บจีวร ส่งที่โน้นเสาชิงช้า มีหน้าที่นี้เป็นประจำ เพราะว่าเขามาจากนู้น สัวเถา อพยพมาณเมืองไทย ลูกชายคนโต นามว่ากฤษดาหรือด็อกเตอร์กฤษดาจางใจมน ด็อกเตอร์กฤษดานี่โอ้ ถ้าอยู่อย่างนี้โอ้โหจะลำบาก เขาเรียกสลัม ใกล้วัดตึก เช้ามืดเย็นก็ต้องไปหาบน้ำ เอาไว้ใช้ มีหลอดไฟหลอดเดียว ทั้งบ้าน เป็นห้องเช่าเล็กๆ แต่สะอาด อาม่าสะอาดทำความสะอาดเสมอเสมอเสมอ บ้านแม้จะอยู่กันเยอะก็แต่สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ฝาหม้อวางไว้ตรงนี้จานไว้ตรงนี้ชามไว้ตรงนี้เรียงเป็นเท้าจากใหญ่ไปสู่เล็กจากเล็กไปสู่ใหญ่เป็นแถวเลยนะ และฝาหม้อก็ขัดเรียบร้อย และเป็นที่มาของ มหาเศรษฐีหมื่นล้านท่านนี้ ท่านด็อกเตอร์กฤษดาจางใจมน หลังจากพ่อแม่ส่งให้เรียนจบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้ว ก็ไปจับงานหลากหลายเลย กว่าจะทำงานได้ดี จนกระทั่งมาจับกาแฟเนเจกิฟขายดีเป็นเทน้ำเทท่า แล้วก็ทำบุญอย่างมากทำบุญเสมอ ไม่เคยตกบุญเลย ทำบุญอย่างสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลาย ไม่เคยตกบุญถ้าบุญเดียว น่าจะเป็นพันล้านแล้ว เฉพาะการถวาย ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นกฐิน ไม่ว่าจะเป็นพระป่า ไม่ว่าจะเป็นตึก ทุกอย่างดร.กฤษดาจางไม่เคยตกบุญเลย และก็ทำอย่างสม่ำเสมอ วันนี้ตั้งใจที่ทำภาพวาดเฉลิมพระเกียรติถวาย เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ วาดด้วยช่างที่มีฝีมือ จะทำยังไงถึงจะสวย จะทำยังไงถึงจะดี จะทำไงจะงดงาม จะให้สียังไง จะสีมันเป็นสีไหน ต้องเป็นศิลปะ สิปปัญจะเอตัมมังกลมุตตมัง ความเป็นผู้มีศิลปะถือว่าเป็นมงคล ช่างภาพท่านนี้ท่านเจาะจงตั้งใจเขียน ถ้าเขียนภาพธรรมดาก็ 200,000 ขึ้นไป แต่นี่ตั้งใจทำถวายดังกล่าว วันนี้เป็นวันถวายภาพเจ้าพระคุณสมเด็จ เป็นภาพจากการเขียนงดงามยิ่งนัก เป็นเจ้าภาพโดยดร.กฤษดาและดร.ทัศนีจางใจมนดังกล่าว ขอบุญที่ดร.กฤษดาจางใจมนตั้งใจทำมาตลอดชีวิต ขอจงเป็นบุญหนุนนำให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิต คิดอะไรสมสิ่งที่ปรารถนา แล้วก็มีความสุขใจปลื้มในบุญทุกขณะเฉกเช่นวันนี้ด้วยเทอญ